สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่มาอยู่กับโบสถ์อีกแล้ว แต่อย่าเพิ่งเบื่อโบสถ์อะไรบ่อยๆ คือโบสถ์นี้มีเอกลักษณ์มากๆนะครับ ชื่อว่าโบสถ์โดเมนเดมารีนะส่วนสาเหตุที่ผมพามาดูพามาชมเลยอันดับแรกสังเกตที่สีก่อน สีเนี่ยสะดุดตามาก ซึ่งบอกเลยนะ โบสถ์ที่มีสีชมพูนะครับมีเพียง 3 แห่งเท่านั้นในเวียดนามนะโบสถ์อะมีนับไม่ถ้วนแต่ว่าที่เป็นสีชมพูมีเพียง 3 แห่ง ส่วนความเป็นมาก็คือ ที่เขาต้องเป็นสีชมพูนะครับ เนื่องจากว่าที่เนี่ยถูกเรียกว่าเป็นคอนแวนต์หรือเป็นสถานที่ที่มีแม่ชีอยู่ล้วนๆนะครับเขาเลยอยากจะบ่งบอกด้วยสีสัน แต่ว่าเดิมทีตอนแรกที่สมัยที่ฝรั่งเศสเริ่มสร้างนะครับ จะเป็นสีเหลืองมาก่อนเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าถามว่าพามาชมทำไมในฐานะที่ผมเองก็เป็นสถาปนิกเหมือนกัน เมื่อพอเห็นดีไซน์ที่มันแปลกหูแปลกตาหรือวัสดุอะไรที่มันน่าสนใจนะครับ ก็เลยอยากจะไปจับไปลูบไปคลำหรือไปนำมาฝากนะครับ ส่วนสถาปัตยกรรมที่ใช้สำหรับอาคารแห่งนี้โบสถ์แห่งนี้นะครับ ก็จะเป็นสมัยเป็นสถาปัตยกรรมของสมัยฝรั่งเศสในศตวรรษที่ 17 ผสมผสานกับรูปทรงบ้านพื้นเมืองของชาวเวียดนามนั่นเองนะครับคุณผู้ชม